จังหวัดมุกดาหารเปิดโรงเรียนศิลปะการพัฒนาสมองเด็ก เค ดี เอส Kid Development School ซึ่งเป็นสถาบันเสริมทางการศึกษาให้กับเด็ก เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ความรู้ให้เด็กๆมีความพัฒนาทางด้านสมอง จิตใจและความรู้สึกนึกคิด คุณกนกรสชำนาญผู้บริหารโรงเรียนศิลปะการพัฒนาสมอง เค ดี เอส พร้อมด้วยคุณดนิตารัตน์บำรุง ผู้บริหารโรงเรียนศิลปะการพัฒนาสมองเด็ก เค ดี เอส สาขามุกดาหาร ได้ร่วมกันเป็นประธานเปิดโรงเรียนศิลปะการพัฒนาสมองเด็ก เค ดี เอส เพื่อเป็นการพัฒนาสมองเด็กทั้งสองซีกของเด็กวัย สองถึงสิบสอง ปี ให้คิดเป็นทำเป็น โดยมีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากโดยสถาบันแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตลาดดานังตรงข้ามซอยด้านหน้าโรงแรมพลอยพาเลทชื่อว่าโรงเรียนศิลปะการพัฒนาสมองเด็ก เค ดี เอส สาขามุกดาหาร คุณกนกรสชำนาญผู้บริหารโรงเรียนศิลปะการพัฒนาสมองเด็ก เค ดี เอส ได้กล่าวว่าโรงเรียนแห่งนี้จะเป็นโรงเรียนในการพัฒนาความฉลาดของเด็กในวัยตั้งแต่ สองถึงสิบสอง ปี ให้มีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการสอนที่เน้นให้ความสนุกแต่ได้ประโยชน์จากการเรียนอย่างเต็มที่ โดยมีเป้าหมายให้เด็กสามารถพัฒนาตนเองให้คิดเป็นทำเป็น
โรงเรียน เค ดี เอส ของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นโรงเรียนที่พัฒนาทักษะสมองของเด็กนะคะ โดยที่เราจะเริ่มตั้งแต่สองขวบจนถึง สิบสอง ขวบนะคะ พัฒนาสมองแล้วพัฒนาศักยภาพทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีความรู้รอบตัว คือคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยคือเป็นเด็กที่เก่ง เป็นเด็กที่ดี แล้วก็มีคุณภาพมีคุณธรรมนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่มีความสุขด้วยนะคะ เมื่อเด็กเนี่ยมีทั้งความเก่ง มีทั้งความดี แล้วก็มีทั้งความสุขเนี่ย ก็จะเป็นเด็กที่มีคุณภาพ ครอบครัวก็มีความสุข
ด้านนายกิตเตชิตบำรุงรองผู้บริหารโรงเรียนศิลปะการพัฒนาสมองเด็ก เค ดี เอส สาขามุกดาหารกล่าวว่าโรงเรียนศิลปะการพัฒนาสมองเด็ก เค ดี เอส ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ปกครองที่จะได้นำพาบุตรหลานมาเรียนรู้และมาพัฒนาทักษะสมองของเด็กเพราะเด็กที่ถูกฝึกฝนมาตั้งแต่ยังเล็กๆจะเห็นว่าเขาได้รับความรู้ได้เร็วมีสมาธิดีเยี่ยมรู้จักคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องเผชิญได้ทุกสถานการณ์ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอีกแรงผลักดันให้เด็กคือผู้ปกครองของเด็กนั่นเองที่จะสนับสนุนพัฒนาการของเขาให้มีความพร้อมสู่วัยการเจริญเติบโตทั้งกายจิตใจและสมอง
คำกล่าวในอดีตที่ติดหูมาประจำคือเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ สำหรับในวันนี้ผมและภรรยาครับ ก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งครับในการ เป็นทางเลือกหนึ่งให้กับเด็กๆในจังหวัดมุกดาหาร โดยผู้ปกครองท่านใดสนใจก็มาลองดูครับสิ่งใดสนใจก็เข้ามาทดสอบเอ่อเรียนกับทางที่ เค ดี เอส นะครับ โดยตัวของผมแล้วก็ตัว แฟนนะครับที่เป็นผู้ดูแลเป็นผู้จัดการนะครับผมก็เป็นผู้บริหารอยู่เบื้องหลังครับคอยเป็นกำลังใจให้